สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ มิวเซียมสยามนะ จะชวนเพื่อนๆมาชม พิพิธภัณฑ์ใต้ดินแห่งแรกของไทยนะครับ เขาเปิดแล้วนะ อยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้า mrt สนามไชย อยู่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามนะครับ ถนนสนามไชย ก็เป็น โรงเรียนวัดลาดบพิตร วันนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ ถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม ว่า พิพิธภัณฑ์ใต้ดินนะครับ เขา มีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ขณะที่ผม จดจดจ้องจ้องกับการถ่ายนะครับ โดยไม่ทราบว่ามีกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ แอบถ่ายด้านหลังของผมนะ ก็เป็นการถ่ายเบื้องหลังนะครับ ไม่รู้ว่าเบื้องหลังหรือ แผ่นหลังของผม ก็ไม่ทราบเลยนะครับว่า ผมโดนจับจ้อง ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ จน มาถึงการตัดต่อนะครับ เลยได้ทราบนะ ลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่ง ของรถไฟฟ้า mrt สนามไชยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูพิพิธภัณฑ์ใต้ดินแห่งแรกของไทยกัน ก็ทางมิวเซียมสยามนะครับ ร่วมกับ การรถไฟฟ้าและบริษัททางด่วนกรุงเทพจำกัดนะครับ ได้ทำการเปิด site museum นะครับ พิพิธภัณฑ์ใต้ดิน ตั้งอยู่บริเวณ ชั้นใต้ดินนะครับ ช่องทางเข้าออกที่หนึ่ง สถานีรถไฟฟ้า mrt สนามไชย ในระหว่างการก่อสร้างสถานี mrt สนามไชยนะครับ ก็ได้ขุดพบโบราณวัตถุนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยมุก กระดูกโครงม้า แปรงขนม้า เกือกม้า หัวเข็มขัดตรามหามงกุฎนะครับ ประติมากรรมต่างๆนะ พวกดินเผา ปืนจำลอง สลักเป็นภาษาต่างชาตินะครับ แล้วก็เหรียญโบราณ ล่าสุดนะทางมิวเซียมสยามนะครับ ก็ได้ทำการเปิดพิพิธภัณฑ์ใต้ดินแล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้ฟรีบริเวณช่องทางเข้าออกที่หนึ่ง ทุกวันเลยนะ ตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึง เที่ยงคืนนะครับ หรือ ยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะทางเดินกระจกนะครับรองรับ ได้ถึงยี่สิบคนเลยตรงนี้ ดูว่ากระจกใสนะครับดูบางๆนะแต่ว่ามีความแข็งแรงนะ นะครับดูนะฮะกระจกใสมากๆเลย มองเห็นพื้นด้านล่างในชัดเจนเลยนะฮะ ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีการโชว์การแสดงพวกอ่าเครื่องปั้นดินเผาแล้วครับมีเปลือกหอยมุกนะแล้วก็มี ก็เป็นกระดูกโครงม้านะครับ ก็มีเรื่องราวบอกเล่านะครับมา อ่านกันได้นะครับตรงนี้ ก็เขียนไว้นะครับแพงนักก็ไม่ต้องทำ ก็ลองดูนะครับมาดูมาศึกษากันได้ตรงนี้ นะครับเป็นหอยนะตรงนี้เป็นหอย บริเวณนะครับเรียกว่ารอบเกาะ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับด้านล่างเนี่ยมีเรียกว่าเขาบอกว่ามีวัตถุโบราณเนี่ยอยู่มากมายเลยนะครับตรงนี้ ก็ขุดไปเนี่ยก็จะเจอนะครับ เขาก็ต้องพยายามนะครับ รักษานะเรียกว่ารักษาโบราณวัตถุต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างนะจะทำอะไรนะครับต้อง ระมัดระวัง นะครับเนื่องจากว่าด้านใต้เนี่ยนะ ของเอ่อเกาะรัตนโกสินทร์นะครับก็จะมี วัตถุโบราณที่ล้ำค่าอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ฉะนั้นเวลาไปขุดไปเจาะอะไรเนี่ย เขาก็ต้องมีการระมัดระวังนะครับเพราะว่า เนี่ยจะไปเจอแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ไปเจอ โครงกระดูกม้า เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆนะครับเป็นห้องที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นห้องเอ่อที่เขาทำไว้ สำหรับจัดแสดงนะครับโบราณวัตถุที่เขาขุดได้นะตรงนี้เขาขุดได้นะครับ ในช่วงที่ทำสถานี mrt สนามชัยนี่แหละ นะครับตรงด้านล่างนี้ก็มีเป็นหินที่เขา เจอนะครับ ลงไปไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับเจ้าหน้าที่นะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไป นะครับทำวัตถุโบราณเสียหาย มีเวลานะครับหรือสนใจก็แวะเข้ามาได้นะครับที่สถานีสนามไชยนะของรถไฟฟ้า mrt นะครับ ก็อยู่บริเวณ ช่องทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ สถานีสนามไชย ก็มาได้เลยนะครับทุกวันนะเขาเปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะครับถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ก็ในเวลาที่รถไฟฟ้าทำการนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งแรกของไทยนะเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่อยู่ใต้ดิน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แล้วก็ขอบคุณนะครับที่สมัคร อุปการะช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ